พบกับเครื่องพิมพ์ที่ครบครันและเล็กกระทัดรัดที่สุดในขนาด A3 พวกหญิง UV Flatbed 5 in 1 สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเมย์ขอแนะนำเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่องานพิมพ์ของคุณ พิมพ์ครบจบในเครื่องเดียว สีสวย สีคมชัด มีคุณภาพระดับมืออาชีพ เครื่องพิมพ์ UV A3 ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมหัวพิมพ์ Epson i3200HD 1 หัวพิมพ์ ความละเอียดสูงสุดถึง 1,200 dpi ให้สีที่สด คมและแม่นยำทุกหยดหมึก ด้วยระบบพิมพ์ CMYK White และ Varnish ค่ะ หน้าจอทัชสกรีนใช้งานง่ายและแม่นยำ สั่งงานได้อย่างราบรื่นในทุกขั้นตอน มาพร้อมกับระบบหมุนเวียนหมึกอัตโนมัติ พร้อมฟังก์ชันแจ้งเตือนเมื่อหมึกใกล้หมด เพื่อให้คุณทำงานได้อย่างไม่มีสะดุด ความเร็วในการพิมพ์ 3 ตารางเมตรต่อ 1 ชั่วโมง มีระบบเซ็นเซอร์วัดความสูง ช่วยคุณพิมพ์งานได้หลากหลาย และพิมพ์วัสดุได้สูงสุดถึง 10 เซนติเมตร มีอุปกรณ์เสริมมากมายรองรับทั้งงานพิมพ์โรลแก้ว พิมพ์ flatbed ลงวัสดุโดยตรง UV DTF สติ๊กเกอร์ติดวัสดุ สติ๊กเกอร์ PVC พิมพ์แบบ Roll to Roll หรือจะเป็นพิมพ์ PU โลโก้นูนรีดลงเสื้อก็สามารถพิมพ์ได้ แต่หากลูกค้าต้องการพิมพ์ลงวัสดุอื่น ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนเชื้อหมึกทุกครั้ง เพื่อให้เชื้อหมึกตรงกับวัสดุที่ลูกค้าต้องการพิมพ์ เพื่อให้งานพิมพ์มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากคุณกำลังมองหาเครื่องพิมพ์ที่ไซส์เล็กกระทัดรัด พิมพ์งานได้หลากหลาย เครื่องนี้เลยค่ะ ครบทุกด้านแน่นอน มาทดสอบเครื่องจริงได้ที่ Showroom ธนสารอินเตอร์กรุ๊ปค่ะ สนใจสร้างอาชีพเพิ่มยอดขายได้แล้ววันนี้ที่ธนสารอินเตอร์กรุ๊ปพร้อมให้คำปรึกษาและดูแลหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ